ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะ เป็นวันเสาร์ เราจะได้ยินเสียง น้องแบรี่ปลุกทุกเช้าค่ะ เราจะได้ยินเสียงน้องโวยวายทุกเช้า ถ้าแม่ไม่ลุกขึ้นมา เปิดกรงล่ามโซ่ให้กินข้าวนะ น้องจะโวยวายแบบนี้ตลอด แล้วก็จะเป็นแค่แบรี่ตัวเดียวที่โวยวาย ส่วนริชชี่จะไม่ค่อยโวยวายนะคะ พอเห็นเท่านั้นล่ะ ดีใจมาก จะดีใจมาก แล้วก็จะเลิกโวยวายนะ ถ้าเห็นแม่ นี่เลยค่ะ ถ้าเช้าแล้วไม่รอ ไม่ยอมลุกขึ้นมา ปล่อยเขาออกจากกรงนะคะ เขาจะโวยวายแล้วก็กรี๊ดลั่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราปล่อยเขาออกจากกรงก่อนนะคะ ไปค่ะ แวะทักทายก่อน เราจะต้องเป็นกิจวัตรประจำวันที่จะต้องพาเขาออกมาอึมาฉี่นะคะ ทุกเช้าจะเป็นเหมือนนาฬิกาปลุก ไป ฉี่แล้วก็จะต้องไปกินข้าวนะคะ แล้วแม่ก็จะผูกเขาไว้ ที่หน้าบ้านประมาณ ชั่วโมง ถึงจะเอาเข้ากรงนะคะ มาเร็ว นี่ก็ผูกไว้นะคะ ให้กินข้าวนะคะ สองชั่วโมงได้แล้วนะคะ สองชั่วโมงได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปทำธุระส่วนตัวนะคะ แล้วถึงจะพาเข้ากรง วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด กันยายนนะ วัน วันนี้เป็นวันเกิดแบรี่ แบรี่อายุครบหนึ่งขวบนะคะ ส่วนริชชี่เนี่ย เกิดวันที่สอง ริชชี่เกิดวันที่สองกันยา ริชชี่อายุหนึ่งขวบเต็มแล้ว นะคะ เล่นกันนะคะ ปกติเขาจะอยู่คนละกรงกัน เขาจะ ไม่ได้ ไม่ได้เล่นกันแบบนี้ พอเอามาผูกข้างนอกเขาจะเล่นกันแบบ แหย่กันหยอกกันแรงนะคะ เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว ป่าเดี๋ยวเราจะพาเขาไป ไปทำธุระกันค่ะ ไป พาแบรี่ไปก่อน พาแบรี่ไปก่อน อย่าลากลูก ดีใจจะลากอย่างนี้ตลอดเลย เลี้ยงบางแก้วต้อง ทำใจแล้วก็เข้าใจนะ ถ้าเรา เลี้ยงแบบ ขังกรงเนี่ย จะต้องปล่อยเขาออกมาเป็นเวลา แล้วก็ ถ้าเรา ต้องจูงเดินนะคะ เขา ถ้าไม่ได้ฝึกเนี่ย เขาจะลากเราแบบนี้ค่ะ แต่ริชชี่ไม่เป็นนะคะ เป็นแบรี่แค่ตัวเดียว แบรี่จะชอบลาก ชอบยึดเราลากเรา ถ้านางหลุดไปได้นี่นางจะวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยจริงๆ นางจะวิ่งแบบ ถ้าเห็นเราวิ่งตามเนี่ยนางจะเหมือนแบบเจอผีเลยอะค่ะ อย่าได้ให้นางหลุด จาก เชือกเป็นอันขาด เพราะนางไปสุดไม่เหมือนใคร กลับมานี่ตัวนี่เลอะขี้โคลนเละเทะไปหมดนะ วิ่งไล่จับนี่ก็เหนือเหมือนเหมือนเจอผีอ่ะ วิ่งหนีตลอด เดี๋ยวให้พี่สุพาแบรี่
น้ำทิมอ้าว
ทำธุระต่อนะคะ
อ้าวน้ำทิม
เดี๋ยวแม่จะไปเอาริชชี่ มาทำธุระ
ลาที่นู่น
เดี๋ยวให้เดี๋ยวแม่ไปเอาริชชี่เอง หนูหนูพาแบรี่ไปอึก่อนไป อ่า นั่งรอเลยนะคะ นั่งรอ รู้ว่าจะได้ไปแล้ว นั่งรอเลย นี่อีกตัวหนึ่งนะคะ แรงเยอะมากค่ะ เราเราคิดว่าเราโชคดีตรงที่เราซื้อลูกหมามาแล้วลูกหมาเนี่ย จิตประสาทค่อนข้างนิ่งนะคะ เลี้ยงบางแก้วนะคะ เรา เราเลี้ยงหมาดุเราต้องดุกว่าหมาค่ะ แล้วเราต้องเอาหมาให้อยู่นะคะ รักเขา รักเขาก็จริงนะคะ แต่ต้องดุให้เป็นด้วย ต้องทำให้เขาเชื่อฟังคำสั่งของเราด้วยนะคะ ริชชี่เคยมี ประสบการณ์โดนแม่ตีนะคะ ตีจนแบบร้องร้องฉี่แตกเลยนะคะ ร้องฉี่แตกไปครั้งเดียว แล้วก็หลังจากนั้นมา แม่เงื้องมือนี่ริชชี่กลัวมาก ก็คือ โดนตีครั้งนั้นครั้งเดียวเข็ด แล้วก็จำจนแบบจน จำจนโตเลยอะค่ะ ไม่กล้าดื้ออีกเลย พอเงื้องมือปุ๊บ ริชชี่รู้เลย ริชชี่กลัวทันทีเลย จะยอมทันทีเลย สองตัวนี้ถ้าเจอกันนะคะ จะฟัดกันตลอด แต่คือเป็นการหยอกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแบรี่ริชชี่เข้ากรงแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ